สวัสดีครับ อยู่กับ cc รายวันวันที่ สิบสอง นะครับ ด่านนี้จะเป็นด่านของตัว Person นะครับ ก็คือคุก ตัวละครที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับ ลิกที่ผมใช้ประมาณนี้ครับ main หลักของด่านนี้อยู่ที่ตัว damage สองตัวนะครับ ก็คือ Silver Ash กับ Surtr ครับ เริ่มแรกมาวาง Vanguard ไปก่อนครับ เป็น Myrtle หรือตัวเด้ง ดี พี ตัวไหนก็ได้นะครับ
私たちにお任せください。
วาง sniper ไปครับ ให้รีบช่วยเคลียร์ วางเป็นตัวของ Medic นะครับ เพื่อกันไม่ให้อ่าตัวยืนของเราที่เป็น Vanguard เนี่ย โดนจัดการ วาง sniper อีกตัวตรงนี้ครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยที่เราวางคุมเนี่ยเราจะต้องวาง sniper ไปก่อนนะครับ แล้วก็เราจึงจะต้องเราจึงจะได้วาง defender นะครับ เพราะว่าตัวธนูทางด้านล่างที่ท่านเห็นเนี่ย มันตีแรงมากๆ ดูนะครับมันยิง defender ของผมแรงมากนะครับ วาง Surge ไปที่ทางเลนซ้ายนะครับ เราให้ตัวอ้วนทางด้านขวามาทางเราให้ตัวอ้วนทางด้านซ้ายมาก่อนนะครับ เราจึงได้กด skill Surge ให้ Surge เคลียร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขายแล้วก็ไปวาง Silver Ash แทนครับ ไม่มี Silver Ash ก็วางเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวที่ทำ damage ได้เยอะๆนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวของอ่า Defender อะไรก็ได้นะครับ เราสักแป๊บหนึ่งให้ตัวหมันออกมาก่อนนะครับ กด skill ชิรายุกิไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ใครไม่มีชิรายุกิหรือเอา sniper ตัวอื่นมาแทนก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเวทที่สำคัญแล้วครับ ต้องดูดีๆนะรีบวาง Surtr ครับ Surtr จะโดนตีหนึ่งทีนะครับ แต่ Surtr จะไม่ตาย แต่จะเด้งเลือด Surtr ขึ้นมาด้วย skill นะครับ หลุดไปตัวนึงไม่เป็นไรนะครับ แต่ตรงเนี้ยสำคัญ เราจะปล่อยให้ตัวหมัดตีของตัวละครเราไม่ได้นะครับ
ここが僕のホームだよ。
รอเข้ามาในเขตนะครับ แล้วค่อยกด stun วางตัวไปบล็อกครับ เราก็จะผ่านแบบเฉียดฉิวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่เหนือกว่านี้ ในการยืนเลนทางด้านฝั่งขวาบนก็จะอยู่ได้ง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ บ๊ายบาย